Yeah, มาเลเซียค่ะ
โอ้เหินห่าวเหินห่าว
Yeah, wow, you speak ภาษาจีนเก่งมากๆจริงๆเก่งมาก
จริงๆเก่งมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเชี่ยเชี่ย
ๆจริงๆจริงๆ <laughs> จริงๆขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
จริงๆเชี่ยเชี่ยมากๆค่ะ
<laughs> จริงๆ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 ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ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 
โอ้เมื่อกี้ลืมขอบคุณทุกคนเลยเมื่อกี้ขอบคุณคุณแพตตี้คุณมินตาโอขอบคุณทุกคนเลยนะครับอ่า you can speak Malay อ้าวแล้วทำอ่ามาเลมาเลใช้อะไรมาเล use เอ่อ language อะไรเหรอเออภาษาอะไรมาเลใช้ภาษาอะไรเหรอครับจริงๆก็พูดไทยได้นี่ใช่ไหมที่ประเทศมาเลเซียใช้ภาษาอะไรเหรอครับเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจมาเลเซียใช้ภาษาอะไร
马来西亚说亚说什么语言？
อ๋อ I can teach you. Okay, I can teach you. เอ่อ thank you เอ่อขอบคุณค่ะ Terima kasih.
Terima kasih
Yeah ใช่ค่ะกินมากเอ่อโอเคเอ่อเอ่อ brother เอ่อพี่ชายพี่บ่าว
เดลี พี่จ่าย
is อาบัง
อาบังเอา อาบัง I know I know I
Terima kasih abang เอออาบังอาบัง
อาบัง
yeah yeah อาบัง อาบัง
yeah yeah I know I know อาบังอาบังอาบังขายโรตี
yeah yeah Terima kasih abang yeah yeah
yeah กินโรตีโรตียูโร
Euro.
Terima kasih Euro abang <laughs>
อาบังอาบังยูโรอ้าวอาบังยูโร
yeah yeah เอ่อเอ่อพี่สาวเอ้ย
โอ้
is คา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 
ค่ะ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 คือพี่สาวค่ะค่ะ
คาคา yeah คาคาพี่สาว Terima kasih คาคา yeah
My name my name is อาบังยูโรอาบัง
<laughs>
โอ้
Euro.
Abang Euro
อาบัง ยูโร
Terima kasih Abang Euro
โอ้เป็นบังแล้วโอ้แล้วกินโรตีไหมชอบกิน
E T brother
ว่าไงนะ
Welcome E T อ๋ออะไรนะ Welcome E T brother Good evening E T brother อะไรนะ Euro อะไรนะ
เคยกินโรตีไหม
ไม่เข้าใจ
รู้จักโรตี
罗蒂。
โรตีโรตีอ่าโรตีไงอาบังทำโรตีไง
โรตี
yeah แป้งแป้งภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
ซอยค่อยแน่โรตี面包
อืม
面包
เมี่ยนเปาเมี่ยนเปาอ่าเมี่ยน เมี่ยนเมี่ยนแปลว่าเก็บห้องนะที่บ้านผมอ่ะเมี่ยนเปล่าน้องเป็นคนจีนไม่น่ารู้จัก
面包面包面包ภาษาจีน say 面包ขอบคุณค่ะ อี ที 哥 thank you E T 哥 thank you E T 哥
Thank you thank you thank you everybody body เลย
thank you E T 哥
แม่นเปล่าแม่นเปล่า
ซอยคอยเน่พี่เป้า
โอ
ซอยค้อยเน่อ้ายซ่อยคอยเน่เอ้ยพี่เป้าช่วยด้วยช่วยช่วยด้วย
ใส่ใครแน พี่บ้าว โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้
เขาก็เก่งของเขาเนาะ
ออ้ายพี่เป้า
เก่งเก่งโอ้ thank you ขอบคุณนะคะคุณจุนขอบคุณคุณได้บินด้วยนะครับซอยค่อยแน่
ขอบคุณหลายๆเด้ ออีโรซอยคอยเน่
น้องเศร้า น้องเศร้าน้องเศร้าซอยค่อยแน่น้องเศร้า
น้องสาวน้องสาวน้องสาว
น้องเศร้า
น้องสาวน้องสาว
น้องเศร้าซอยค่อยแน่ซอยค่อยแน่
โอ้ใส่พี่เป้า
โอ้ โอ้พี่บ้าว
ขอบคุณหลายๆเด้อใส่พี่เป้า
พี่บ่าวก็เกินไป พี่บ่าวก็เกินไป
น้องสาว我知道妹妹那天告诉我了，在泰国的时候，น้องสาว
โอ้น้องสาวก็เกินไปปะโทน้องสาวไม่ออมมือให้เลย
น้องสาว sister น้องสาว อ่ะ euro euro euro
Euro.
euro
ครับ
oh let's go booster booster
โอ้ let's go let's go let's go
booster booster let's go let's go let's go booster booster
โอ้ let's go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  สักคะแนนสัก คะแนนสักคะแนนสักคะแนนสักคะแนน
E T brother booster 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 ขอบคุณหลายๆเด้อใส่พี่เป้า
สักคะแนน เออ โอ้ยเก่งเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ thank you E T brother
อืม เออ
E T brother thank you
ดูนี่โซเยอร์โซเยอร์ you know โซเยอร์
Euro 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 Euro
Euro.
Euro Euro
ครับผม
Euro.
ยูโย
Euro OK
ยูโย
Euro Euro
ยูโยยูโย
Euro คุณอายุเท่าไหร่คะ
ผมอายุยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อยี่สิบเจ็ดโอ้ so young ยี่สิบเจ็ดโอ้ so young คุณ so young
So young oh and you and you
คุณ young มากๆฉันฉันนี่ฉันอายุยี่สิบสอง
แล้วคุณล่ะ โอ้โหแล้วบอกว่าผมยังตัวเองไม่ยังเลยตัวเองยังมากๆคุณยังมากๆครูหง very very ยัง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 
<laughs>
เออ
เหมือนกัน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 
โอเคโอ้ยมีเสียงหัวขวนด้วยอืมโอเคอยู่ไว้เจอกันนะ
Where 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 are you in Bangkok? Bangkok?
Yeah yeah I'm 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 I'm
Bangkok. Oh, okay, okay.
yeah
Okay, thank you.
Okay yeah thank you see you
Euro
Euro.
Euro.
bye bye
Thank you.
bye bye ครูหง
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับแล้วเจอกันครับสู้ๆครับ
บ๊ายบายสู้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 บ๊ายบาย
สู้ๆสู้ๆ
Have a good day.
fighting fighting fighting
สู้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 
อาบังอาบังไปก่อนนะอาบังไปก่อนนะ
บ๊ายบาย โอเค
โอเค
ยูโรอาปังบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย โอเค ล่าสุดเป็นอบังละ พูดไปทั่วทิพย์ อะ นางเอกบู๊ช่องมากสี ใครอ่ะ
อู้ยูโร ไฮค่ะ
หวัดดีหวัดดีค่ะ
รอ คิดถึงมาก แล้วกูฟังด้วยไม่ได้
อยู่ไหนอ่ะ
ยูโรจะได้ปะเนี่ย แก้มไง
ฮะ ก็รู้ว่าแก้มอยู่ไหนไม่ได้ถามว่าใคร
แก้มอยู่สยามเนี่ย สยาม
โอ้เป็นเด็กสยามเหรอ
แก้มแก้มบอกว่าอยากพี
ใช่
เค ด้วยอ่ะ
อยากพีเค
เรายังไม่รู้จัก พี เค ก็เลยแบบ
อธิบายหน่อยพี่ยู
ลองเข้ามา แล้วก็อยากรู้ว่า พี เค ยังไง
อ้าวไม่รู้เหมือนกันนะสิ
สอนเป็นดาวหน่อย
อุ้ยมีคนเข้ามาคืออะไรต้องกด
ไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อ แล้วยูโรไลฟ์ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เมื่อกี้ผมคุยกับสาวมาเลเซีย
คุยกับสาวมาเลเซีย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่า
ใช่เมื่อกี้ที่ผมเป็นอบังมา
อาบังเหรอขายถั่วเปล่า
เออ ใช่อบังขายถั่วขายโรตีอ่ะ ใช่
อ๋อ
ก็บอกพี่แก้มน่ารักมาเป็นสาวจีนอ้าว สรุปเป็นเมื่อกี้คุยกับสาวจีนที่อยู่มาเลเซีย
คุยกับสาวมาเลเซียที่อยู่จีน
ไม่ใช่
คุณทำมีคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจ
มีคนติดตามใหม่ด้วยมีคน
มีปีกด้วย
ใช่มีคนติดตาม
ติดตามใหม่ด้วย
แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็อยากรู้ไง
อยากคุยด้วยเหรอคิดถึงกันเหรออยู่กับใครอยู่กับกล้องเหรอ
คิดถึง ผมรอละครเรื่องไฟน้ำค้างอยู่ไง
โอ้ยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ ไม่รู้เลยอ่ะ
เราขึ้นไลฟ์บ่อยไหมอ่ะ
โอ้จริงๆอ่ะวันละห้ารอบ เรียกว่าบ่อยปะ สวัสดีค่ะ เรียกว่าบ่อยปะพีเค
บ่อยมาก โอ้ สวัสดีทุกคนนะคะ
อ๋อยินยินดียินดียินดีอ่ะมา เว้ากับสาวก็บทต้องรู้ดอกอันนี้น้องแก้มนะครับเป็นนักแสดงช่องเดียวกับผมเลยครับสวยน่ารักใจดี เป็นกันเอง มีเวลาให้ใฝ่เรียนรู้ควบคู่คุณธรรม
อันนี้คือ พี เค ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วผมแพ้ผู้หญิงอยู่เสมอนะผมไม่ชนะผู้ชายเออผมจะไม่ชนะผู้หญิงเลย
จริงเหรอ แล้วเราแล้วเราจะแข่งอะไรกันดี
ใช่ ไม่แข่งอะไรอ่ะ เอ้ยทุกคนไม่ต้องไม่ต้องทุกคนไม่ต้องเก็บเอ้ยคุณออมเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เก็บไว้เก็บไว้
ไม่ต้องไม่ต้องเปย์ยูโรค่ะไม่ไปฝั่งนี้
ฝั่งฝั่งพี่ยูมาเปเร็ว
ฝั่งนี้ได้ไหมคะ
พอแล้ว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 
ฝั่งนี้เดี๋ยวแก้มเต้นให้ดูเลยก็ได้ค่ะ
แค่นี้พอแล้ว เอาไว้ไป ต่อสู้กับ ต่างประเทศดีกว่านะครับ ของเรางบน้อยเก็บงบไปก่อน อันนี้เป็นน้องทักทายน้องนะครับ น้องเพิ่งเข้ามา แก้มสวยเซ็กซี่ขึ้นเยอะพะนะอืม
โอ้โห ตายแล้วเดี๋ยวสอดผมก่อนสอดผมก่อน
โอ้
นี่เขาบอกน้องแก้มน่ารัก
สอดผมแล้วสอดผมโตแล้ว โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยคุณจูนพอแล้วไม่เอา เก็บงบไว้ไว้ไปเล่นกับที่อื่นนุ่น
อุ้ยขอบคุณค่ะได้น่ารักมากเลยมีหัวใจ
โอ้ยยินดีด้วยยินดีด้วย
แล้วคุณนั่งทำอะไรอยู่คุณนั่งไลฟ์เฉยๆเลยเหรอ หรือว่าเล่น
แก้มแก้มพูดภาษา แก้มพูดภาษาอื่นเป็นไหมภาษาอังกฤษเป็นไหม
อ่ะอังกฤษได้อยู่อังกฤษ
ได้เลยเหรอ
ได้
ได้แบบสามารถ speak ได้เลยใช่ปะ
speak เลย speak English เลย
โอเคงั้นได้เลยงั้นเดี๋ยวเราเราไป เราไป
ฮะ
ต่างประเทศกัน เราจะไปเจอแบบ
ไปเจออะไรนี่
เขาเรียกว่าแบบ international
แล้วเรา อยู่เราเว่าอีสานได้บอ
โอ้อ่ะเบาได้อันบ่ได้เป็นอีสานนี่แหละแต่เป็นภาษาอังกฤษเบาบ่ได้นี่แล้ว
ไปว่าภาษาเกาหลีปะ
ได้ข่าวว่าไปว่ากับสาวเกาหลีมานะ
เออต้อง เฮ้ยพูดเกาหลีเป็นด้วยเหรอ
อายอเซโย
ได้แค่นี้
ต้องซ้อมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้ว
ฮะ
ยูโรโอ้โหใหญ่จัง
อ้าวอ้าวทำไมรู้จักอ่ะ ทำไมรู้จักอ่ะคุณ
เฮ้ย
มีสาย
ทีมหลังบ้านมันดีตอนเนี้ย
อ๋อมีทีมหลังบ้านด้วยเหรอ
เออ
โอ้โอเคโอเคนั่นแหละอันนี้คือชื่อใน TikTok ของเราเอง
แบบ เอฟซี
เราไป F เสื้อแล้ว F เสื้อ F เสื้อยู
อ๋อ F เสื้อ F เสื้อเรา F เสื้อแล้ว
เออ
เออเออเออขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณ เอฟ ซี แก้มด้วยนะ ขอบคุณเอฟซีแก้มด้วยนะครับที่
ไม่เดี๋ยวให้ เอฟ ซีพี่ยูมา F สครับต่อ
ใช่ F เอฟ ซี พี่ยูฝาก F สครับแก้มด้วยนะคะ
สครับอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะขัดผิวสครับขัดผิว
อ๋อเหรอ
มาอาบน้ำโชว์ดีไหมยูโร
เออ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 ดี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 เอาเร็วเร็วเลยไลฟ์เลยไลฟ์เลย
จริงเหรอ
ใช่ไลฟ์ไลฟ์แบบไลฟ์ขัดขัดอย่างงี้ปุ๊บโอ้โหของขวัญมาเพียบเลยแก้ม
ขัด
let's go
เอาแล้ว แล้วยูโรจะเข้ามาด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่เข้าอ่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องโอ้ขอบคุณทุกคนนี่อันนี้เขาเรียกว่า พี เค ต่อสู้กันหนูก็ต้องแบบ หนูต้องทำว่า let's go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  อย่างเงี้ย
Let's go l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 et's go อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
อย่า อืม
พี่กุ้งสวัสดี
ช่วยซอยใครแน่ซอยใครแน่ซอยใครแน่
เซ็คแน่เซ็คแน่
เออ
โอ้นี่อีปีอีปีอีปี
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันกัน
คนละอันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนนั่นน่ะ
จริงเหรอไม่ได้เหรอ
จริง
ลูปิงบุหรี่พี่
หนีบอีปีไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้